ก็เจอแล้ว
โอ้ย
อยู่บ้านเราเอง
โน่น โน่น โน่น
ว่านอนอยู่นี่
นั่นเดี๋ยวว่า
ตอนเที่ยง
แม่จ้อยได้กิน เฮาก็ได้กินคือกัน จ๋า มาเก็บเห็ดปวก
นั่น
โอ้
บ่ต้องกล้าดอก
แม่ ดูนี่
ของแท้เลยนี่ เราไม่ต้องไปหาไกล บ้านเราก็มี ระวังเหยียบ อันนี้เห็ดผึ้ง
ผึ้ง
แม่คะ ขอดูนาฬิกาหน่อยว่ากี่โมงแล้ว
หนูไปเรียนเลยปะ
อ้าว แม่คะ
อ๋อ
โอ้ย เหยียบนั่นอีหนูนี่ เห็นไหม มันขึ้นหมดเลย ไปไปไป ไปเรียนเลย
ถ่ายทอดสดไปเลย